ปลิงกัด
เออ มันก็กัดขาเด้ ปลิงคือทากมันไง ก็เลยดึงออกเลือดเป็นแค่ว่าเลือด
โอ้ ดึงออกเลือดสะมาพร้อมเลย โอ้ ก็เลยตี ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นลางติปู่ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผมเนาะ เอา วันนี้เราจะมาตามปูธุดงค์ริมโขง ออก 5005 พี่น้องเนาะ เพิ่นให้ตัวกันมาพี่น้องเนาะ 057 เลขล่างออก 50 ครับผมเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวหยังกะบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าตัว 5005 ครับ ตามต่อได้พี่น้องเด้อ สำหรับปูธุดงค์ริมโขง วันที่ 16 สิงหานี่จะเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ
โอ้ย มันบ่ซื้อออกถึงไว้มัน 3883
โอ้
มันออก 383 พะนะเพิ่นว่า
383 ไปออกออมสินก่อน
เออ แล้วก็ก็บ่เป็นเมืองดอก
67 ไปออกต่างประเทศอีก เขามาเข้าตัวกันคือเข้า 0550 เนาะปู่เนาะ
เออ
โอ้ อ้าว พี่น้อง ปล่อยด่วนก่อนใคร รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ต้องรอนาน เอาเรียกน้ำย่อยก่อนปู่
742 ไหม
ฮะ
742
โอ้ 7
แล้วล่าง 58
742 ล่างบ่ปู่
58
ล่าง 58
เออ ให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงมาก่อน มันว่าไปเฮียนนะ บ้านนะ ไป เลยได้ไป คือยังอัน เห็นคนจีนนี่ล่ะ อยู่เฮียน
ปู่
เอ้ย บ้านเลขที่นั่นมัน 142 แม่นบ่
ครับ
ผมเลยตีว่า 742
เอา สิบ่เอา 142 ปู่
เออ สิให้เพิ่น 42 หรือใจ 742
แต่ว่าบ่แม่นบังไว้บ่ปู
ว้าวครับเดี๋ยวมันเน้นอีก
จะมาเน้นอีกแต่ว่าบ้านเลขที่ที่ว่าฝันไปกลับบ้านนี่ติ
ที่สองแล้ว
โอ้ย142พี่น้องบ้านเลขที่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่สองเดี๋ยวที่สองไปล่างก็ได้
142
เพราะว่ามื้อแลงมันวันพระแล้วก็วันเสาร์ด้วยข่อยขอวันเสาร์ด้วย
โอ้ส่วนมากที่ปู
เออมันถึงแม่นวันเสาร์
โอ
ลองมาขึ้นจองวัด
้
เออจองวัดว่าไปบ้านละ
ฝันว่ากลับบ้านที่ปู
เออ
58มาจากไหนปู
มันคือออกแล้วหนู42นี่
เอา
มันออก24บ่
52ก็เพิ่งออกไปได้ละปู
เออ มันก็บ่ออกอีกว่าพี่
ครับผม
เอาขีด58อีกข้างล่าง
โอ้ทูวงกลมบ่ปู
เออ58 58 85นี่นะเพราะว่ามันปิงกัดมันโปรตีนเลย
เอาไปเฮียนแล้วก็จะได้ที่ไปฮอดปิงกัดบาดนี้ปู
เอาก็ย่างไปทุ่งไปเมืองหน้าไปโดนเรียกว่าสิไปยามพออยู่หน้าแล้วย่างไป
โอ
มันสิ้ได้กลมห่วยเด้
ครับ
ไปนั่นปล่อยมันได้ปวดหัว
โอ้โธ่
บ้านนี้ปิงกัดนี่โปรตีนนี่มัน
โอ้ปิงกัด
เออมันก็กัดขาเด้ปิงคือทากมันไง ก็เลยออกเลือดเป็นแค่ว่าเลือด
โอ้ ดึงออกเลือด
ยัง ของคน
สะมาพร้อมเลย โอ้ก็เลยตี
นั่งที่
ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นลางที่ปู
เป็นทางที่ลานเนาะ
เพราะว่ามันกัดอยู่หัวโปรตีนเนาะ
เดี๋ยวมันเน้นอีกที่โทรหาหรอกแม่
โอ้หาได้ตัวดีๆที่ปู
เออ
เอาเบื้องต้นก็ฝันว่าไปกลับบ้านพี่น้องเนาะบ้านเลขที่ 142
ทุกบ้านบ่ได้กลับโดนอยู่นี่หลายปีแล้ว
โอ้เคยออกบ่ปูเคยฝันเกี่ยวบ้านเคยออกบ่
ไม่บ้านเฮียนปล่อยออกอยู่เลย
ที่
142
อืม
โชคหลายเที่ยวเลยกับคอยเนี่ยคอยนี่ไปคอยบ่เคยมีบัตรประชาชนไทย
อืม อ่า
นี่คอยไปถ่ายวันแรกที่สุดเนี่ยคอยจำได้เลยวันที่26ของรู้2662นี่ไง
อ่า
ที่ข่อยอยากได้บัตรประชาชนมันเถอะ
อืม
ที่ใบเดียวแม่นบ่
ครับ
บัตรที่มาได้ก็สร้างเขาเข้าโรงพยาบาลสมัยก่อนไปใช้ใบสุทธิใบเดียวก็ได้เด้
โอ้
บาดนี้มันออกกฎใหม่ซุมพระเพิ่นน่ะพระพวกไอ้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันพระ
ครับ
ก็เลยไปเลยบัตรประชาชน
ครับ
อุปัชฌาย์เพิ่นก็ไทยมันหลวงปู่แล้วยุคผู้ในระบาดนี้อยู่วัดหลวงแปงพุ่นเราก็เสียมรณภาพแม่นบ่
โอ้ ครับ
บ่ได้ไปหาเราจักเทื่อ อยู่ในศพเราก็อยู่นั่นล่ะ บ่ทันได้เผาอยู่
ปะโธ่
ท่านไปทำพิธีให้เราอยู่ เราอันน่ะ อันอุปัชฌาย์ให้
เอา
นี่เราเสีย
ก็ประมาณนี้เนาะ ปูเนาะ
พิจารณามึงเด้อ พิจารณามึง ได้เวลาพอดีแล้ว
คันได้เข่งๆ อ่ะ ปูจังติดต่อได้ ปูเด้อ จะได้โทรหาอีกครับผม
โอเค
เอาคักๆ ปู เอาคักๆ เอา สาธุ สาธุครับผม เอาพี่น้อง ปูธุดงค์ริมโขงครับผมเนาะ ก่อนใครเลยเนาะ ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่าพี่น้อง กลับไปบ้านเกิด เพิ่นว่าบ้านเลขที่ 142 แต่ว่าปูเพิ่นจับ 742 มาเนาะ สำหรับ 85 นี่ 58 นี่เนาะ ปลิงจับเลือดแตกแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องเนาะ ปลิงกัดหัวแม่เท้าก็ว่าได้เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ดึงปลิงออก แดงจึ่งขึ่ง ปูเลยว่าน่าจะมาล่าง ให้พิจารณาเบิ่งครับผม ชุดต่องวดปูธุดงค์ริมโขง โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ